ยิ่งตองพิเซษเอาของมองไ้ยิ่งไปกูมองไม่เห็นของซื้อตัวเล็กไปบันทึกแล้วเอาเลเดอร์แบตแบตเขาเหลือแบตโน้ตบุ๊กจะหมดแล้วมีพาร์ต A ของตัวมีขาวช่วมันเร็วกว่านี่ไม่ใช่อ๋อบันทึกตะของมาดกว่า เอาเลยแบตบเขาจะหมดแล้วโน้ตบุก๊กอะอมพูดเลยเดทมีอินทรียมาเซลไอแอมไอแอมเสุภาบุญแสนโชคฟอร์มโยนฟอร์มไอมีความฟอร์มโรจิสติก อ่านพนักพนักงานบริการโลจิสติกส์ไอแอมศิริพรผู้พัฒน์บริการโลจิสติกส์บอสไอไลทูพิสเอ็นทูยูทูเดออีสบานาน่าบานาน่ามายมาเดอร์ทูบีมายเดอร์ทูพิสอีสเวอรี่อิมพอร์ตเอนท์ฟอร์ยูเบิ้คอสบานาน่าอีสอ่ะเป็นเดสอีสอีซี่ทูไฟสคอมเบเนนิสบานาน่าแคนบี ซีโฟเมนี่ไทไทออฟคุกกี้บานาน่าอาร์กูสโฟเฮลแอนด์ซีเชียร์เดอะซีเซอร์ไอดีดิวิเดนต์มาเพลนเซชันอินทูทีเมนพลอยวันเดอะดีกีออฟบิเนสออฟบานาน่าแฮสดิเฟรนต์บีนิฟิสเมนพลอยทูออฟทีเมนพลอยทรี banana processing product ต o น u r i d n i e e n ในฮาร์ดแวร์ก็เองอบานะอบปานะแฮนดิแฟมเป็นเบนที่เฟสปานะไฮไลท์คิวควรใช้ปานะเด็กไฮไลท์พอยต์อิคส์คิวสเตอร์เรียไฮไลท์ปานะไฮไลท์คิวคอนโทรลชั่นปานะเฟ

Of the AAA, the same thing is also used to the death the pale colony, the of probably is the Kulwa from South Asia, not so worldwide. This means, major is

เมนพอยทีบานาน่าโพสเซสซิ่งโปรดักต์ดรไบบานาน่าบานาน่าชิพบานาน่าอินโคคนด์มิวเฟลบานาน่าบานาน่าชิพบานาน่าบีดเอ้บานาน่าเซรัปคอนคูชัน Banana are a popular food with many potential health benefits that may boost your digestion and health health thanks to their fiber and antioxidant contents. Plus, they may support weight loss because they're relatively low in calories, nutrients, Dance and feeling both life yellow bananas and unlike clean bananas can satisfy your healthy. I would be glad to answer any questions at the end of my presentation. Thank you are you for listening. It was a pleasure being here today. โอเคได้ฮะหกนาทีเองมัไมมันน้อยน้อยมากเลยอะได้หกนาทีเองฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะทำไมเด oh, ี <interdisciplinary. S 2> ่ยหกน้อยจังทำไม่ราเล่นเก้าอะตีแล้ว แม่รอบนี้มันน้อยจังเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเปิดฟังดูก่อนแบ็ดแบดเขาจะหมดแล <nói S 2> <t ăng S 1> ้วอะ